อกหักไม่ใช่จุดจบของโลก แม้ความเจ็บจะเหมือนใจถูกบีบ จนแทบหายใจไม่ออก แต่คุณสามารถฟื้นตัวได้อย่างรวดเร็ว ด้วยวิธีแบบชะงัดทันใจ เริ่มจากการยอมรับความจริง กล้าที่จะเผชิญหน้ากับความรู้สึกของตัวเอง อย่าปิดบังหรือหลอกตัวเองว่าคุณโอเค ถ้าไม่โอเค ให้ร้องไห้ ให้ปล่อยออกมา แล้วค่อยกลับมาเข้มแข็งอีกครั้ง ถัดมา หยุดติดตามเขา ทั้งในโซเชียลและชีวิตจริง เพราะยิ่งเห็น ยิ่งเจ็บ การตัดการรับรู้ คือการเริ่มต้นเยียวยา ต่อด้วยการหันมาโฟกัสที่ตัวเอง เติมเต็มเวลาว่างด้วยสิ่งที่รัก ไม่ว่าจะอ่านหนังสือ ดูหนัง หรือเดินทาง การเปลี่ยนบรรยากาศจะช่วยให้หัวใจคลี่คลาย อย่าลืมดูแลร่างกาย ออกกำลังกาย กินของอร่อย หัวใจก็จะสดชื่นขึ้น ลองพูดคุยกับคนที่ไว้ใจได้ หรือเขียนระบายความรู้สึกลงสมุด การได้พูดหรือเขียนคือการบำบัดขั้นพื้นฐาน และสุดท้าย ให้อภัย ไม่ใช่เพื่อเขา แต่เพื่อปลดปล่อยตัวคุณเองจากความเจ็บปวด เพราะวันหนึ่ง คุณจะขอบคุณตัวเองที่ผ่านช่วงเลวร้ายนี้มาได้อย่างงดงาม